เริ่มเลยดีกว่าครับป้าเมาเสียเวลากรรมการโยน มา นี่เฮ้ย
เย้ เย้ เอ้า
อ้าวเสมอ
ตัดสินอีกหนึ่งลูก
ผมไม่ยอมหรอกกรรมการโยน มา มา
มาดิก็มา มาดิค่ะมาดิค่ะ เตะเข้าไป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  เมาป้องกันอย่างดี เย้ เมาชนะอีกแล้วจำชื่อไว้เมาเมสซี่
จำชื่อของผมไว้ติน
อ้วนอย่าพูดเลยเราแพ้
มา ยิงก็ดีโรนตินคู่แข่งโรนลโด ไม่ต้องสงสัยนะครับเฝ้าหลานให้ป้าเมาอีกแหละของรางวัลเป็นอะไรวันนี้ไปดูเลย <laughs> ร้านป้าเมาขนมมากมายครับ
งำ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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่น้อนช่วยบอกหมาของเองหน่อยนะอย่ามาหาเรื่อง
งำงำงำ
ขนาดนี้เลยเหรอ
เอ็งเอ็งเอ็ง
ให้มันรู้มั่งว่าหมาของข้าโหดขนาดไหน
เอ็งเอ็ง เอ็งเอ็ง
ยังไม่ได้ขู่อะไรเลย
เอ็ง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 
โอ้ยนั่นมันไก่
เฮ้ยสองตัวยี่เอ็งทำอะไรกันอยู่อะ
นอน
โอ้ย
เจ็บไหมลูก ปุกกี้ทำไมเธอทำรุนแรงขนาดนี้
เออขอโทษ
รู้ไหมเขาจะเจ็บขนาดไหน ไม่ต้องเจ้านะลูกเดี๋ยวแม่ปลอบใจ ไม่ต้องโต๊ะแต่แม่มีความห่วงใย
เออขอโทษ
เดี๋ยวจะไปแจ้งความ
ทำร้ายสุนัขผิดกฎหมายแต่นี่มันตุ๊กตานะ
เออว่ะ
เอวันนี้เมาส์จะเอฟอะไรดีนะ12 12อะไรผ่านหน้าไปแวบ
แกล้งป้าเมาดีกว่า
ๆประตูอยู่ข้างหน้า ตอนนี้ใครเคาะอ่ะ
เสียงหมูสับเนอะ
ถ้วยหนึ่งนะกดน้ำร้อนให้ด้วยเฮ้ย มันตอบได้ด้วย
ไม่กลัวติดคอหรอกเอาน้ำมันลงด้วยไหม
รู้แล้วมีคนแกล้งเมา กินกินกิน
จะเอาน้ำส้มหรือน้ำเขียวดีล่ะ
สไปซ์มีไหม
อุ้ยป้าเมารู้ด้วยเหรอคะ
รู้สิ
ไม่หนุกเลยกลับดีกว่า
ใจเย็นใจเย็นเล่นเกมกับเมาส์ก่อนตายยี่
ไม่เล่น
กลัวเหรอ
ไม่ชอบให้ใครมาทานะคะ ของรางวัลคืออย่าง
ปูนปูน
โอ้โหมันขนาดนี้เลยเหรอ
อึ้งอะเด้
มันคืออะไรอะคะป้าเมา
อ้าว
หนูตกใจไว้ก่อนนะคะ
โธ่ เราก็นึกว่าจะรู้มาเริ่มเลยทางบ้านรออยู่เนี่ยเกมฟุตบอล
ทำไมไม่พูดภาษาอังกฤษล่ะคะ
อ่านไม่ออก
แบบนี้แหละต้องร้องเพลงพี่โจอี้แล้วค่ะ ตอนเล็กๆไม่เรียนหนังสือโตขึ้นมาต้องขายรองเท้า
ไม่ได้ขายรองเท้าขายของชำ มาเล่นเกมกันเกมเดียวรู้เรื่อง
โอเคโยนลูกเลยกำกัน
กดไม่ไป เข้าแล้ว มาเข้าแล้วหนึ่งลูกเฮ้ยเตะ อะไรเตะ มีแรงหรือเปล่าเตะมาดิ
เย้เข้าโกสองลูกแล้ว
เดี๋ยวต้องเข้าโกเมาไม่ใช่เข้าโกตัวเอง
กติกาว่าซ่าน
ไม่ต้องเสียใจไปเดี๋ยวมีของรางวัลติดไม้ติดมือไปโคหน้าตรงเขาแล้วเนี่ยคือน้ำที่มันเข้มๆรับไป
น้ำมันทะเล ขอบคุณค่ะป้าเมา เฮ้ยอย่าไปบอกใครนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวน้องเป็ดล้อเอา
หอมเอาข้าวหมูทอดใส่ในตะกร้าเลย เสร็จแล้วเราจะได้ไปเล่นเกมร้านป้าเมาของรางวัลวันนี้อย่างเจียมเลยนะ
ทำไมอ่ะเป็นโคมไฟหลายสีเหรอ หรือจะเป็นสายลุงบนท้องฟ้า
โอ้ยหยิบช้อนแล้วไปส่งข้าวไปผิด
ปุกกี้มาช่วยยกที่นอนหน่อยดีริ้วล้อนอนไม่เคยเก็บเลย
เออได้ เนี่ยนะตรงกับสุภาษิตไทยเลย
ด่ามันไปปุกกี้คนแบบเนี้ยต้องด่า
เข็นเป็ดขึ้นภูเขา
ดีแสดงว่ามันเดินไม่ไหวจะบ้าเหรอ สุภาษิตนี้เว้ยอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายปั้นปั้นอะไรก็ปั้นไปเถอะ
ปั้นเป็ดปั้นไก่ให้ลูกท่านเล่น
นั่นแหละยายปุกกี้ ดีนักเหรอ
โอ๊ยเป็ดเราขอโทษ
เฮ้ยอย่าจักจี้สนุกกันใหญ่เลยนะเพราะความสวยของน้องถึงได้ขนมมาฟรี
ความสวย
ความสวยสิ
หนมฟรีหรือว่าป้าเมาให้รางวัลปลอบใจ
นี่เอ็งรู้เหรอ
รู้สิ
เอ็งรู้มาจากไหน
ได้ยินตอนไปซื้อเตี๋ยวป้าเมาเล่าให้ฟัง
ความลับไม่มีในโลกจริงๆน้องเป็ดแก้มือให้หน่อยอยากได้ของว่าน
เอ็งมาแก้มือข้าทำไมไม่ถูกมะแก้มือที่มันว่าหมายถึงเล่นเกมให้มันที
อ้าวเหรอ
ทีวีก็ไม่ได้เปิด รายการตลกก็ไม่มีขำอะไร
มันเห็นถึงความสามารถของข้าไงที่จะปราบป้าเมา
ป้าเขาไม่ใช่ผีไปปราบอะไร
ปราบเกมอะไรงี้ไง ถ้าพูดมากนะ จะปราบเองด้วย
มีแลมีแล
ได้ท้าทาย
โอ้ย
เป็นไงคาถาข้าเริ่มทำงานแล้ว
คาถาบ้าบออะไรอะกินเหม็น
ไม่ได้มีประโยชน์
ลี่ฟังไว้นะ การที่เราจะเล่นเกมนั้นต้องมีสมาธิ
อ๋อกะทิต้องไปซื้อที่ตลาด
เอ็งจะเอามาทำแกงไก่เหรอ
ใช่ กินกับขนมจีนนะ อร่อยเลย
ดีมากลูกน้องค่ะ
ใส่ไข่ต้มเลยนะแจ่มเลย
เยี่ยมเลยค่ะป้าเมา งั้นเราไปกินกัน เกมเกิมไม่ต้องเล่นละ
เดี๋ยวเล่นเกมก่อนแล้วค่อยไปกินมามามาลงเรียนลงเรียน
ไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ วันนี้วันหยุด
เป็นยังไงล่ะคะป้าเมาคุยกับมันน่ะ
ปวดหัวดีจริงๆ
How much did game?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเมาไม่ใช่หมาไม่มีหมัดไม่มีหมัด
โอ้ยหนูหมายถึงว่าเท่าไหร่คะ
ก็พูดภาษาไทยสิมาบอกเฮามัดเฮามัดตังมาสิ
สองคนค่ะป้าเมาจ่ายล่วงหน้าไปเลย
ของรางวัลเห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วค่ะ นาฬิกาป๊อปอีก อย่าถ่ายเยอะ เดี๋ยวคนดูเบื่อ
กรรมกร
การ
โยนมา เอ้าเฮ้ย เฮ้ย เอีย เอ้าแล้วใครชนะแบบนี้เมื่อกี้เสมอตัดสินนะใครเข้าลูกสุดท้ายผู้ชนะเตรียมตัวเตรียมตัว Are you ready?
Yeah go.
เย้ พวกเราชนะจำมาไว้เมาส์เมสซี่
<laughs> ส่วนตัวนี่โลแบบสี่
เอ็งจะตลกอีกนานไหมเนี่ย คนแพ้ไม่หาด้วยนะเว้ย
เตรียมตัวแพ้เลยนะคะป้าเหมา
อุ้ยเมาอยากแพ้เมาอยากแพ้
เฮ้ยเยอะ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 
ลุกเจ้าหนูกติกาฮูละบอ
พูแล้ว ยิงหนึ่งแมตช์ชนะ
โอ้ย2 เมตรดี
กรรมการโยน
Yes เมาชนะอีกแล้ว
Yes โลดูเขาเล่นกันยังไง
เอ็งแพ้นะ
ดูไงอ่ะ
ก็เข้าโกตัวเองสองลูกไง
เอ้า ก็นึกว่าชนะ
มั่วซั่วเหมือนเด็กกลุ่มที่หน้าม้าผมสั้นๆแค่เนี้ยหน้าม้า
ริ้วล้อเหรอคะ
ไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่เนี่ยมีหน้าม้าด้วยผมสั้นๆ
<laughs> หนูจะได้เอาไปล้อมัน
เดี๋ยวตัวเองชนะหรือไง
ก็แพ้ไง
แพ้ไม่มีสิทธิ์ไปล้อเพื่อน
ค่
นี่คิดว่าปล่อยเข้าแล้วจะชนะนะ เอ็งยังไม่จบอีกอ่ะ
ไปเร็วขายที่หน้า
เดี๋ยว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 เอาพริกหยวกกับโนล่าไปกิน
ขอบคุณค่ะ
ปะพร้อมเล่นเกมกันส่งข้าวเสร็จแล้ว
อืม
จะลงไปไหนอะ
กลับดิแพ้
แพ้เหรอ
สวัสดีเจ้าหนูอ้วนและหนูผอม เอ แต่พักนี้ไม่ผอมสักเท่าไหร่แล้วนะ
ผมกินเยอะครับ
ผมเฝ้าร้านขอเล่นฟรีนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ จ่ายตังค์ลงเบี้ยน20ช่วงนี้เมาขาดทุน ฟรีไม่ได้
นี่ครับ ของรางวัลเห็นยังผอม
เห็นแล้วดิสายรัดข้อมือป๊อปอิทอย่างเจ๋งเลย
เริ่มเลยดีกว่าครับป้าเมาเสียเวลากรรมการโยน มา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  นี่เอ้ย
เย้ เย้
เอ้าอ้าวเสมอ
ตัดสินอีกหนึ่งลูก
ผมไม่ยอมหรอกกรรมการโยน มา มา ด
มาดิก็มาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ิ
เตะเข้าไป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 
เตะ
เมาป้องกันอย่างดี เย้ เมาชนะอีกแล้วจำชื่อไว้เมาเมสซี่
จำชื่อของผมไว้ติน
อ้วนอย่าพูดเลยเราแพ้
มาเจ้าหนูผอมป้าเมาอยากแพ้อะทำยังไงดี
เดี๋ยวคุณได้แพ้แน่นอนนะเตรียมตัวเตรียมใจ
เดี๋ยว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 นี่ใครอะลุงหรือหนูเนี่ย
ลุงเอง
ลุงลุกติกาแล้วไหม
รู้แล้วไม่ได้บุกบักชีไปอย่างเดียวเตะบอลไปด้วยนะ กรรมการโยน
ไหนวะ อ้าว เสมอกันนะลุงนะดวลกันลูกสุดท้ายแล้วลุงนะ
อย่าให้พี่น้องประชาชนมาเจอผมเลยนะ กรรมการโยน
เย้ ลุงเตะบอลเป็นจริงด้วยเฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยลูกต้องชนะ
เข้าแล้ว ลุงเตะบอลแกอย่างเงี้ย
โอ้ยลุงแพ้
ลุงลุงไปเลี้ยงปลาไหม
เรียง
นะแล้วไปเลี้ยงอะไรอ่ะ
ไม่บอก
เจ้าหนูเจ้าหนูหยิบถั่วให้ลุงกินหน่อย
โอเคได้ไปดูนะ
ส่วนผมแน็กแจ็ค
แพ้แล้วก็เอาถั่วไปกินนะลุงนะ
เออขอบใจที่เลี้ยงดูขอให้โชคดีวันปีใหม่นะ
สา
สาธุ
ธุ
แปงแปงแปง
ไปไปไปกลับมาได้แล้วลุง
เรากลับเถอะ ไม่น่าแพ้เลย อยากได้สายรัดข้อมือป๊อปอีก
เอ้าอ้วนไม่ไปเล่นเกมร้านป้าเมาเหรอ
เล่นแล้วแต่แพ้
นี่ไงขนมร้านป้าเมา
ป้าเมาเขาบอกยังไม่แพ้ใครเลยนะ
จริงเหรอ ค่อยอยากเอาชนะหน่อยวันเนี้ย ไปปุกกี้ถล่มร้านป้าเมากัน อ้าว มันไปไหนอะ
เดินไปนู่นแล้ว
เอาเชิญเชิญลูกค้า
ป้าเมาวันนี้ได้ข่าวชนะตลอดเลยเหรอคะ
นี่ยายปุกกี้ไม่รอกันเลยนะ
แน่นอนจ้ะ
วันเนี้ยหนูจะล้มป้าเมาให้ได้
ล้มไม่ได้หรอกเพราะป้าเมาคือตุ๊กตาล้มลุก เก็บเรียบมาหมดแล้วนะเพื่อนพวกเธออะ
ไม่ใช่หนูค่ะ พวกนั้นอ่อน
ลงเบี้ยเลยดีกว่าอย่าแผ่มเยอะ
นี่ค่ะ
โอ้ของรางวัลสายรัดข้อมือ Pop It เหรอคะ
ของมันต้องลงทุน
ปุกกี้จะเป็นคนแรกที่คว้ามันมาให้ได้
เฮ้ยหัวค่ะ
อย่าเสียเวลาเมาส์กำลังฮอต Are you ready?
เย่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 เปิดพัดลมไหมคะ
ไม่ใช่ฮอตแบบนั้น กรรมการโยนลูก อุ้ยเข้าแล้วหนึ่งลูกพลังเตะสายฟ้าพลังเตะสายฟ้าเอ้ย รู้จักเมาส์เมสซี่ไหม
โอ้ยป้าเมาชนะได้ไงอ่ะหนูบุกอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะ
เดี๋ยวไปไหนกลับมาก่อน มานั่งที่วันนี้เมาส์จะชนะ ทุกคน
นางเป็ดสู้ๆนะ
เองกับข้ามันคนละชั้นกัน
ใช่ข้าอยู่ชั้น2เอ็งอยู่ชั้น4ไง
ตลกแบบนี้ไงเลยแพ้จับตาดูพี่นิดให้ดีๆนะหนึ่งเดียวที่จะลงป้าเมา
เมาส์พร้อมเสมอ
เสมอค่ะ
จ้าเกมสุดท้ายตัดสินมาดูกันสิว่าเมาส์จะชนะทุกคนหรือเปล่า
No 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 Nis the winner.
กรรมการ yes
ไปแล้วไปแล้ว
ตา
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
มตามตามตาม
นี่ว่ะ
ตามตามตามอ่ะ ถือว่าสูสีเจอกันในลูกตัดสิน
นางเป็ดสู้เขานะ
แน่นอนทำให้มันตื่นเต้นนะลูกสุดท้ายกรรมการโยน เอา เย้เป็นไง อึ้งแหละปุกกี้นี่ใคร
นางเป็ด
เฮ้ยไม่ใช่ดินี่ Nis the winner
ป้าเมาแพ้ได้ไงคะเนี่ยมันคุยเยอะเลย
ก็มันไหลมาตรงกลางเนี่ยจะรับได้ยังไงแต่ไม่เป็นไรเมาคุ้ม เดี๋ยวแถมซีมอนไปให้กิน
โอ้หนูก็นึกว่าจะแถมให้หนู
สบายใจวันนี้มีเด็กได้แค่คนเดียว
จำชื่อของนิสไว้นิสบุตรแห่งอะไรอ่ะ
โอ้ย
แห่งคนเก่งก็แล้วกันหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ได้สายและข้อมือ Pop It กลับไปฉายาราชินีแห่งเกม
โอ้ยตำแหน่งเยอะเกิน
ไม่ถือสาหรอกเพราะคนเขาอิจฉา อ่ะปุกกี้ถือถุงไว้
จ้า
เฮ้ยทำไมมันใส่ไม่ได้อะ
โอ้ย
คิดว่าโง่เหรอมันเป็นมุกใส่แบบนี้เว้ย นี่มีตัวรัดแบบนี้ แปลงร่า
โอ้ยจะมายืนป้วนเปี้ยนอะไรแถวนี้กลับบ้านสิ
ง แปลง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 ลางแปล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 งลาง
นี่แหละค่ะป้าเมาสาเหตุที่หนูไม่อยากให้มันชนะ
แปลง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 ลางแปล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 งลางแปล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 งลางแปลงแปลง
เดี๋ยว เอาเพื่อนเธอกลับไปด้วย
ไม่น้องเป็งกลับบ้า
แปลงแปลงลางแปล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 งลางแปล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 งลาง
น
กินขนมก่อนนอนต้องแปรงฟันด้วยนะคะแปรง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 ฟันแปรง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 ฟัน